หมู่บ้านของผมมีตำนานอยู่อย่างหนึ่ง คนแก่ที่มีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีจะกลายเป็นผีมงเมาที่กินเนื้อคน ได้ยินว่าผีมงเมาไม่สามารถมองเห็นไข่ไก่ได้เลย มีแค่คนเท่านั้นที่มองเห็นได้ พอดีกับวันที่ทวดของผมครบอายุร้อยปีลานหน้าบ้านก็แน่นไปด้วยผู้คน ปู่ของผมหยิบไข่ไก่สิบฟองออกมา ปู่วางไข่ไว้ตรงหน้าทวด แม่นี่คือไข่ไก่สิบฟอง แค่แม่ปอกได้สักฟองเดียวแม่ก็จะได้อยู่บ้านต่อ แม่ของไอ้คุยจือมือสั่นขนาดนั้น ปกติแค่จับตะเกียบยังลำบาก ทำไมยังให้แม่ต้องปอกไข่ไก่อีกล่ะ แม่ทั้งหมู่บ้านกำลังมองอยู่นะ ถ้าแม่ปอกไข่ไม่ได้ก็ไม่อาจอยู่บ้านนี้ต่อได้หรอก ทวดของผมขมวดคิ้วแน่น พูดเสียงเวทนาว่าคุยจื้อ พ่อของเจ้าตายตั้งแต่เนิ่นๆ แม่ต้องเลี้ยงลูกๆพี่น้องพวกเจ้าให้เติบโตมาลำพังคนเดียว ตอนนี้พวกเจ้าก็เก่งกันแล้ว คงเหลือแต่ทุบไข่ให้แตกเท่านั้น ปู่ของผมก็ขมวดคิ้วแน่นเหมือนกัน นิ่งไปนานไม่พูดอะไร ย่าของผมเริ่มร้อนใจ แม่ลูกพูดแบบนี้อาจจะไม่เพราะหูหน่อย ห้าปีก่อนป้าเจ้าเจียวก็ไม่ยอมปอกไข่เหมือนกัน ลูกชายของป้าเอาแต่ยืนกรานจะให้ป้าอยู่บ้านต่อ สุดท้ายเกือบทำให้ทั้งบ้านขาดทายาท แม่ไม่ยอมปอกไข่ หรือว่าแม่กลายเป็นผีมงเมาไปแล้ว ทันทีที่ย่าพูดจบ ชาวบ้านที่ยืนดูอยู่ต่างก็อึ้งไป ทุกสายตาหันมามองทวดของผม ทวดเห็นว่าหนีไม่รอดแล้ว จึงเอื้อมมือสั่นสั่นไปหยิบไข่ขึ้นมา ปอกก็ปอกก็ก็แล้วกันนะ ทวดหยิบไข่ขึ้นมาเหลือบตามองรอบๆสองที จู่ๆไฟในบ้านก็ดับผึบ ทุกคนยืนตัวแข็งทื่อ พอไฟติดขึ้นมาอีกครั้ง ทวดของผมก็ปอกไข่เสร็จแล้ว โป้เห็นว่าทวดปอกไข่สำเร็จ ก็หันไปยิ้มพูดกับชาวบ้านว่า เชือดหมูเชือดแพะเลย เลี้ยงกันสามวันสามคืนเต็มๆ พูดจบปูของผม ก็พาย่าและป้าสามออกไปจับหมูกับแพะที่ลาน ในบ้านเหลือแค่พวกเราเด็กสี่คน ทวดมองมาที่พวกเราแล้วยิ้มให้เหวียนเป่าที่เล็กที่สุด เหวียนเป่าก็โตแล้วนะ ทวดเองก็แก่เต็มทีแล้วเหมือนกัน ตอนทวดพูดประโยคนี้ ผมเห็นฟันของทวดเหมือนจะยื่นยาวออกมา ทวดเหมือนจะรู้สึกว่าผมกำลังมองอยู่ ยังโบกมือเรียกผมอีก อาเป่า มานี่สิลูก ทวดมีเรื่อง ผมกลัวทวดมาก รู้สึกว่าตัวทวดแผ่ไอเย็นวาบวาบออกมา เต็มไปด้วยกลิ่นอายความตาย อย่าเข้าไปใกล้เลย ทวดเป็นผีมงเมานั่นแหละ เมื่อกี้ฉันเห็นชัดๆเลย ไข่นั่นไม่ใช่ทวดปอกเองหรอก แต่เป็นปูแอบเอาไข่ที่ปอกไว้แล้วยัดใส่มือทวดต่างหาก สีหน้าทวดของผมเปลี่ยนไปทันที ทวดก้มหน้า ลูกตาลงมองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วควักก็ลูกอมสองเม็ดจากกระเป๋าออกมา หลับตาพูดว่า เจียวตี้ เมื่อกี้ลูกตาเฟอน่ะ ไข่นั่นทวดปอกเองจริงๆ ถ้าทวดเป็นผีโมเมาจริงๆ คอยกินเนื้อคนจะยังให้ลูกอมเจ้าอยู่ไหม ตาเป่า ไปเล่นข้างนอกก่อน สองคนนั้นออกไปก่อนนะ ทวดไล่พวกเราออกไปข้างนอก แต่กลับจับมือเจียวตี้ไว้แน่นไม่ยอมปล่อย จนค่ำลง ทั้งบ้านก็พากันนั่งล้อมโต๊ะกินข้าว แต่กลับไม่เห็นเจียวตี้เลย พวกเธอเห็นเจียวตี้ไหม เมื่อกี้เจียวตี้อยู่ที่เรือนตะวันตก โดนทวดรั้งไว้ให้กินลูกอมครับ แม่คะ แล้วเจียวตี้ไปไหนล่ะ เมื่อกี้มันบอกว่าปวดท้อง เลยไปเข้าห้องส้วมแล้ว ยังไม่กลับมาอีกเหรอ ฉันเพิ่งไปดูมาเมื่อกี้เอง นั้นแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ป้าสามยืนตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้านหลายที แต่ก็ไม่มีใครตอบเลย นางร้อนใจจนย่ำเท้าไปมา ดึกป่านนี้แล้ว เจียวตี้จะไปไหนได้อีกฮึแม่ครับ แม่กับเด็กๆกินข้าวกันก่อนเถอะ พวกผมจะออกไปตามหาดู ปู่พูดจบก็พายาและป้าสามออกไปที่ลานบ้าน ทวดดูเหมือนจะไม่ค่อยมีความอยากอาหาร นั่งอยู่บนเก้าอี้ ไม่แตะกับข้าวเลย ทวดครับ ทำไมทวดไม่กินล่ะ ทวดยังไม่หิว เดี๋ยวทวดจะกินให้เยอะเลย ทวดพูดจบ ก็เดินไปทางห้องเก็บของ ครู่หนึ่งให้หลัง จากห้องเก็บของก็ลอยกลิ่นคาวเลือดออกมา ถัดมาไม่นาน ทวดของผมก็เดินออกมา บนเสื้อผ้าอย่างเปื้อนเลือดอยู่ไม่น้อย กินอิ่มแล้วก็เข้าห้องนอนเร็วๆล่ะ ถึงเที่ยงคืน ผมสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงกรุบกรอบกรุบกรอบ เหมือนมีใครกำลังกินอะไรอยู่ ผมลืมตาขึ้นมองไปรอบๆ ก็พบว่าเสียงนั้นดังมาจากทางทวด ทวดครับ ทวดกินอะไรอยู่เหรอครับ ร่างของทวดยืดแข็งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทวดหันหลังให้ผมแล้วตอบว่า ทวดหิวน่าไล่กินปลาดุกอยู่ ทวดครับ ฟันทวดก็ไม่ค่อยดี แล้วทำไมต้องกินปลาดุกดิบด้วยล่ะครับ ผมพูดจบยังไม่ทันขาดคำ ทวดก็หันหน้ากลับมาทันที มองผมด้วยสายตาหม่นมองน่ากลัว ที่มุมปาก ยังมีเส้นเลือดติดอยู่บางๆ หลับตาซะ พูดพร่ำอะไรนักหนา ผมเลยต้องนอนต่อทั้งอย่างนั้น แต่ผมก็ยังได้ยินเสียงกรอบแกรบอยู่ดี กรอบแกรบ เสียงนั้นดังอยู่นานมาก เกือบสว่างถึงเงียบลง เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนในบ้านก็กลับมากันพร้อมพร้อมหน้า ทั้งคืนที่ออกไปหาก็ยังไม่เจอเจียวตี้เลย ป้าสามสุดนั่งกับพื้น ร้องไห้พลางพูดไปด้วย เจียวตี้ไม่เคยหนีเตลิดไปไหนคนเดียวเลย ทำไมออกจากเรือนตะวันตกแป๊บเดียวก็หายไปได้ล่ะ ตอนป้าสามพูดประโยคนี้ ตาจ้องผมเขม็งไม่กระพริบ สีหน้าทวดดูย่ำแย่มาก มีไอ้ซุนจือ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกันแน่ เมื่อคืนนี้ฉันถามปะเป่าแล้ว มันบอกว่าทวดกับเจียวตี้ทะเลาะกันในบ้าน เจียวตี้ว่าทวดเป็นผีโมเมากินเนื้อคน แถมยังบอกว่าไข่นั้นปู่เป็นคนปอกให้ทวด หลังจากนั้นทวดก็ให้ลูกอมเจียวตี้ แล้วรั้งเจียวตี้ไว้ในห้องตามลำพัง ลูกสาวฉันต้องถูกทวดทำให้ตายแน่ๆ เมียไอ้ซุนจือ พูดแบบนี้มันเกินไปแล้ว ถึงทวดจะไม่ได้ปอกไข่เอง ป้าสามเหลือบมองผมแล้วหัวเราะเย็นๆ ตอนทวดปอกไข่ไฟก็ดับลง พอไฟติดแม่แกะก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรื่องมันแปลกเกินไปแล้ว คำพูดของเด็กจะไปเชื่อได้ยังไง ไข่นั้นทวดปอกด้วยมือของตัวเองจริงๆ ทวดพูดยังไม่ทันขาดคำ ป้าสามก็หยิบไข่ฟองหนึ่งมายื่นให้ทวดทันที นั้นทวดลองปอกฟองนี้ให้ดูหน่อยสิ แค่ทวดปอกไข่ฟองนี้ได้ ฉันก็จะเชื่อว่าทวดไม่ใช่ผีมงเมา ลุงสามของผมก็พุ่งเข้ามาทันที ด่ากราดออกมาดังลั่น เธอเป็นตัวอะไรฮะ ไอ้ซุนจือไม่อยู่บ้านเลยกล้าทำตัวเก่งเหรอ กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เจียวที่หายตัวไปแล้ว ฉันก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่เหมือนกัน วันนี้ทวดไม่ปอกไข่ฟองนี้ต่อหน้าฉัน ฉันจะยืนยันว่าทวดคือผีโมเมาเอง ป้าสามร้องไห้ฟูมฟายโวยวายไปด้วย ลุงสามเหมือนจะลงมือทำร้าย แต่ปู่ของผมรีบห้ามไว้ก่อน เจียวที่หายตัวไป แม่เป็นห่วงก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แม่ครับ เมียไอ้ซุนจือ ถ้าไม่เชื่อก็ให้แม่ปอกอีกครั้งให้เธอดู ใช่แล้ว ใช่เลย แม่คะ แม่ปอกให้ดูอีกครั้งเถอะนะ ทวดเหลือบตามองลุงสามแวบหนึ่ง ลุงสามกอกตาไปมาอยู่สองรอบ แล้วบทออกมาอย่างหัวเสีย เจียวที่เป็นหลานแท้แท้ของผม มันหายตัวไป ผมก็ร้อนใจกว่าใครทั้งนั้น แต่ก็ใช่ว่าร้อนใจแล้วจะโยนความผิดใส่แม่หมดได้ นี่มันไม่ใช่เรื่องปอกไข่ฟองหนึ่งแล้ว แต่เป็นเพราะพวกเธอไม่เชื่อใจแม่ เห็นแม่เป็นผีโมเมาไปแล้ว ทวดขยับตาไปมาแล้วพูดว่า ถ้าทวดอยากเป็นผีโมเมาจริงๆ พวกเจ้าก็จะได้รุมตีทวดให้ตายไปเลย จะได้ไม่ต้องขวางหูขวางตาพวกเจ้าอีก ทุกคนในลานมองหน้ากันทำอะไรไม่ถูก ลูกสะใภ้คนหนึ่งที่ยังสาวก็เข้ามาห้ามป้าสาม ป้าสุนจือคะ ป้าคะป้าคงคิดมากไปแล้วพวกเรากลับไปหาดูใหม่อีกครั้งกันเถอะนะ เจียวที่ต้องยังอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ เจียวที่เป็นเด็กเรียบร้อยขนาดนั้น ไม่มีทางหนีเตลิดไปไกลแน่ ต้องเป็นทวดแหละที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ วันนี้ถ้าไม่ปอกไข่ฟองนี้ให้ชัด เรื่องนี้ฉันไม่ยอมให้จบแน่ คิดจะทำอะไรอีก ถ้ายังอาละวาดอีกก็ไสหัวออกจากบ้านฉันไปเลย ฉันไม่เอาลูกสะใภ้อย่างเธอแล้ว เหล่าซาน ลูกจะทำอะไรน่ะ พูดอะไรให้มันนิ่มหูหน่อย ผมพูดไม่เพราะตรงไหนกัน ก็แค่หลานสะใภ้คนเดียวกล้าทำตัวเป็นใหญ่ ถึงกล้ารังแกแม่ของผมได้ นี่ยังถือว่าพูดเบาแล้วนะ ป้าสามตาแดงก่ำซีหน้าลุงสามแล้วดา เจียวที่เป็นหลานแท้แท้ของพี่ แต่พี่ไม่สนใจมันเลย ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย พอแล้วทุกคนหยุดเถียงกันก่อน เอาไข่ฟองนั้นมาให้ฉัน ป้าสามรีบเอาไข่ใส่มือทวดทันที ทุกคนในลานบ้านรุมเข้ามาล้อมดู จ้องทวดของผมกันตาไม่กระพริบ ทวดของผมปอกไข่ใบนี้อย่างเบามือแต่คล่องแคล่ว เมียไอ้ซุนจือ คราวนี้เชื่อหรือยังล่ะ ทวดแก่แล้ว คนเยอะเกินไปทวดเวียนหัว พวกเจ้ากลับกันหมดเถอะนะ ปล่อยให้เด็กๆอยู่เป็นเพื่อนทวดพอแล้ว ทวดมองพวกเราเด็กๆอยู่ตลอด แม่ครับ ถ้าแม่เวียนหัว นั้นพวกเราขอกลับบ้านตัวเองก่อน จะได้ไม่รบกวนแม่พักผ่อน ให้เด็กๆอยู่เล่นกับแม่ก็พอแล้ว เด็กสามคนคืนนี้ไปนอนกับทวดที่เรือนตะวันตกนะ ย่าของผมเหลือบมองแม่ผมทีหนึ่ง ให้ปาเป่าอยู่เรือนตะวันออกดีกว่า ที่เรือนตะวันตกของแม่เล็กเกินไป ให้แค่จิ๋วเป่ากับซูอิงอยู่เป็นเพื่อนแม่สองสามวันก็พอ ทวดไม่ได้พูดอะไรอีก จุงจิวเป่ากับซูอิงเข้าไปในเรือนตะวันตก ตกเย็นย่ามองเห็นปู่ยังนั่งอยู่บนเตียงดิน สายตาว่างเปล่าก็เลยอดดันเขาไม่ได้ ตากำลังคิดอะไรอยู่หรือคะ ทำไมเจียวตี้ถึงหายตัวไปได้ล่ะ เด็กคนนั้นหนีไปไหนกันแน่ แต่ส่วนคงโดนผีโมเมากินไปแล้ว สีหน้าปู่ของผมเปลี่ยนไปทันที เขาทะลึงตามองย่า พูดอะไรออกมาน่ะ แม่ปอกไข่ต่อหน้าตาเธอแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังสงสัยแม่อยู่อีก เจียวตี้เป็นเด็กดี มันไม่มีทางไปวิ่งเล่นมั่วซั่วได้หรอก ฉันว่ามันต้องอยู่ในห้องของแม่แน่ๆ ถ้าตาไม่เชื่อคืนนี้เราสองคนแอบปีนดูตรงหน้าต่างกันเถอะ ดูให้แน่ไปเลยว่าแม่เป็นผีมงเมาจริงไหม ปู้ถอนหายใจเฮือกหนึ่ง อย่างจนปัญญาแล้วพูดว่าเธอเอาแต่ระแวงอยู่นั่นแหละ ต่อให้แม่ไม่ใช่ผีมงเมา เดี๋ยวก็ถูกเธอพูดจนกลายเป็นผีมงเมาอยู่ดี ฉันไม่ได้พูดเล่น ตัวแม่มีกลิ่นคาวเลือดชัดๆ เมื่อกี้ฉันไปดูในห้องเก็บของมาแล้ว เลือดหมูที่ข้างอยู่ตรงนั้นหายไปหมด ฉันยังถามสุอิงแล้วด้วย สุอิงบอกว่ามีแต่แม่คนเดียวที่เข้าไปในห้องเก็บของ ฉันเดาว่าแม่คงกินเลือดนั่นไปหมดแล้ว ฟังแล้วฉันก็เลยจะไปดูที่ห้องเก็บของบ้าง เรื่องนี้ฉันก็สงสัยเหมือนกัน แต่เธออย่าเพิ่งไปทำอะไรให้มันโตกว่านี้ รอให้ถึงเที่ยงคืนก่อนเราค่อยไปแอบดูหน้าต่าง ถ้าแม่เป็นผีมงเมาแม่ต้องลงมือกับจิวเป่าและสุอิงแน่ ยาพูดจบไม่นาน ผมก็เห็นเงาดำหนึ่งว่าผ่านหน้าต่างไป ผมรีบโผล่หัวออกไปดู แล้วก็แทบขนลุกทั้งตัวจนเกือบร้องออกมา เห็นทวดของผมยืนอยู่หน้าต่างพอดี ดวงตาลุกเป็นแสงสีเขียวพิกลมองผมอย่างเย็นเยียบ ด้านหลังทวดยังมีเงาดำอีกเงาหนึ่งขยับอยู่ แต่เพียงพริบตาเดียวทวดก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หรือเมื่อกี้ผมตาฝาดไปเอง ตอนที่ผมยังรู้สึกสับสนอยู่นั้นย่าก็พูดขึ้นมาอีก ผีมุงเมากินคนกระหายเลือดเสมอ ฉันว่าตอนจบของป้าเจ้าเจียวคงเหมือนของแม่เป๊ะ ฉันว่าเราควรไปเชิญเต้าซือเฉินมาก่อนเลยนะ ปู่ขมวดคิ้วมองไปทางเรือนตะวันตก อย่าพูดมั่วๆจิวเป่ากับซูอิงเป็นหลานแท้แท้ของแม่ แม่ไม่มีวันทำร้ายหลานได้หรอก นอนได้แล้วอย่าคิดมากเลย เช้าวันรุ่งขึ้นทวดก็จูงมือจิวเป่ากับซูอิงเดินออกมาจากเรือนตะวันตกอย่างปลอดภัยดี ย่าเห็นแล้วกลับยิ่งรู้สึกหม่นหมอง หรือว่าที่ผ่านมาฉันคิดมากไปเอง เห็นไหมล่ะ ต่อไปอย่าคิดฟุ้งซ่านอีก เจียวตี้ยังหาไม่เจอ ฉันกับย่าของปาเป่าจะออกไปตามหาอีกที กับข้าวอยู่ในหม้อแล้ว ทุกคนกินกันก่อนเถอะ ได้ครับไปดีมาดีนะครับ ก่อนออกไปย่าเย็นยื่นหน้ามากระซิบข้างหูผมว่า ปาเป่าอย่าเข้าใกล้ทวดของเจ้ามากนัก อย่าเชื่อคำพูดของทวดไปหมดทุกเรื่อง ย่าสั่งกำชับเสร็จก็ออกไปกับปู่ ทวดของผมนั่งพิงกำแพงพิงแดดอยู่ สายตาของทวดมองจ้องพวกเราเด็กๆอยู่เป็นระยะ ฉันไม่อยากอยู่ในห้องทวดอีกแล้ว ทำไมล่ะ ในห้องทวดมีหนูเต็มไปหมด กัดนิ้วฉันจนขาดไปทั้งนิ้วแล้ว ผมก็ไม่อยากอยู่ห้องทวดเหมือนกัน อ้าวพี่ก็โดนหนูกัดเหรอ เปล่าฉันได้ยินทวดละเมอ ทวดบอกว่าอยากกินเนื้อฉัน ฉันกลัวเลยอยากกลับบ้าน ฉันก็อยากกลับบ้านเหมือนกัน ซูอิงพูดจบ ทวดก็เดินเข้ามาหาพวกเราพอดี จิวเป่าไปต้มน้ำให้เดือดหน่อย ทวดจะเชือดไก่ให้พวกเจ้ากิน ทวดครับแม่ไก่เอาไว้ไข่ไม่ควรเอามาเชือดกินนะครับ ทวดบอกว่าจะเชือดก็คือจะเชือด ฟืนในบ้านก็ใกล้หมดแล้ว ป่าเป่ากับซูอิงขึ้นเขาไปเก็บฟืนมาอีกหน่อยสิ ผมพยักหน้าพาซูอิงออกไปด้วยกัน แต่พอเราเก็บฟืนเสร็จเดินกลับมา ทวดของผมก็เบิกตากว้าง แล้วจิ๋วเป่าล่ะ ทำไมไม่กลับมาพร้อมพร้อมพวกเจ้า ผมอึ้งไปสองสามวินาทีแล้วเกาหัวตอบ จิวเป่าน่าจะอยู่ตมน้ำในบ้านนี่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ จิวเป่าต้องขึ้นเขาไปกับพวกเจ้าแน่ๆทวดอยู่ในบ้านทั้งวัน ไม่มีทางรู้ได้เลยนะรีบขึ้นเขาไปหาจิวเป่าเดียวนี้สิเป็นไปไม่ได้หรอกครับถ้าน้องไปกับพวกผมมันต้องเรียกผมแน่ๆผมพูดยังไม่ทันจบสีหน้าทวดก็เปลี่ยนทันที ถ้าจิวเป่าไม่ได้ขึ้นเขาไปแล้วมันไปไหนล่ะ ทวดว่าพวกเจ้าไม่อยากให้จิวเป่ากินอะไรด้วยเลยทิ้งมันไว้เฉยๆ เดี๋ยวรอผู้ใหญ่กลับมาจะได้รู้กันว่าพวกเจ้าจะทำยังไงพูดจบทวดก็เดินเข้าห้องเก็บของไป สู้อิงร้องไห้ถามผมว่า อาเป่าทำไงดีล่ะทีนี้ จิวเป่าหายตัวไปแล้ว จิวเป่าไม่ได้หายเพราะเราถ้าน้องไปด้วยน้องต้องเรียกเราแน่ๆผมเพิ่งพูดจบ ก็ได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาดังมาจากเรือนตะวันตก เป็นเสียงจิวเป่าผมกับสุอิงรีบวิ่งเข้าไปที่เรือนตะวันตกเสียงร้องไห้มาจากในตู้เสื้อผ้า ผมกับสุอิงรีบเปิดตู้ทันที แต่ภาพที่เห็นทำให้เราสองคนนั่งทรุดลงกับพื้นด้วยความกลัว เห็นจิวเป่าตัวเต็มไปด้วยเลือดนอนอ่อนแรงอยู่ในตู้ ข้างๆยังมีเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของเจียวตี้อีกชุดหนึ่งจิวเป่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องจิวเป่าไม่ตอบ มีแต่เบิกตากว้างมองเลยผ่านตัวผมไป ผมหันหลังกลับไปดูก็เห็นทวดของผมยืนอยู่ตรงประตู ไม่รู้ทวดมายืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ จิวเป่าเป็นอะไรไป ทำไมตัวมีแต่เลือดเต็มไปหมด ตอนทวดพูดประโยคนี้ผมเห็นฟันของทวดยาวออกมาอีกไม่น้อย ซูอิงตกใจจนกระโดดออกไปทางหน้าต่างวิ่งหนีพลางตะโกนลั่น ช่วยด้วย ผีมงเมากำลังกินคนแล้ว ทวดของผมโกรธขึ้นมาทันทีแสดงสีหน้าดุร้ายค่อยๆเดินเข้ามาหาผม ในจังหวะที่ผมคิดว่าตัวเองต้องโดนกินแน่ๆแล้ว ก็ได้ยินเสียงปูตะโกนจากลานบ้าน แม่พวกผมกลับมาแล้ว ปูเดินมาถึงหน้าต่างมองเข้ามาในเรือนตะวันตก แค่เพียงมองครั้งเดียวตัวปู่ก็แข็งทือผมทวดของผมขาวโพลนไปหมดแล้ว ดวงตาแดงฉานเหมือนเลือดเมื่อยังจับตัวจิ๋วเป่าไว้อยู่แน่นปากหัวเราะด้วยเสียงเย็นเยือกหน้าขนลุกผมกลัวจนตัวสั่นอยู่บนเตียงไม่กล้าขยับเลยปู่ของผมพุ่งเข้ามาในเรือนเข้าไปล็อกตัวทวดไว้จากด้านหลังอาเป่ารีบไปตามย่าของเจ้าให้ย่าไปตามเต้าซือเฉินมาผมรีบกระโดดออกนอกหน้าต่างวิ่งไปพลางตะโกนลั่นไปพลางช่วยด้วยทวดของผมกลายเป็นผีโมเมาแล้วป่าเป่าเป็นอะไรไปลูกเมื่อกี้หนูร้องว่าอะไรนะทวดกลายเป็นผีโมเมาแล้วครับปู่บอกให้ย่าไปตามเต้าซือเฉินย่าของผมเบิกตากว้างขึ้นมาทันทีแล้วลากมือผมวิ่งไปทางบ้านเต้าซือเฉินที่ต้นหมู่บ้านเต้าซือเฉินเรื่องใหญ่แล้วค่ะ แม่ผัวฉันกลายเป็นผีมงเมาแล้ว ในบ้านตอนนี้มีอยู่กี่คน มีแค่ปู่คนเดียว แต่ผีมงเมาอย่างทวดของฉันรู้จักสิงร่างคนอื่นด้วยนะ ดีแล้วที่มีแค่นั้น ถ้าคนเยอะกว่านี้จะยุ่งยากมาก รีบไปกันเถอะไม่งั้นทั้งเธอก็จะตายด้วย พวกเราหลายคนรีบวิ่งกลับบ้านอย่างเร็ว พอเข้าลานบ้านยาก็พูดไม่ออกเลย ทวดของผมถูกมัดตึงไว้กับพื้น ในลานยังมีคนอีกหลายคนยืนอยู่ ย่าขมวดคิ้วถามเต้าซือเชิญด้วยเสียงเบา ตอนนี้ควรทำยังไงดี เต้าซือเฉินหลีตาไม่พูดอะไรเลย เต้าซือเฉินช่วยหาทางหน่อยเถอะนะ แม่ของฉันกลายเป็นผีมงเมาแล้ว จะเอายังไงต่อดีล่ะ ก่อนอื่นพยุงแม่เข้าไปขังในห้องเก็บของหินก่อน ส่วนพวกนายไปหลังเขาตัดกิ่งต้นท้อมาให้เยอะหน่อย ผมก็ต้องไปด้วยเหรอ ขาผมโดนแม่กัดจนเจ็บแทบแย่แล้ว เลือดที่ขาปูไหลไม่หยุด ดูน่าสงสารมาก นายรอก่อนผมยังมีเรื่องจะถามนายอีกหน่อย ลุงสามกรอกตาไปมาอยู่สองที แล้วก็พาคนอื่นๆออกไปจากลานบ้าน พอพวกเขาไปในลานก็เหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้น หลังจากแม่ของนายกลายเป็นผีมงเมาแล้ว เธอกัดแค่ขานายอย่างเดียวเหรอ ยังพยายามกัดมือผมด้วย แต่ผมหลบได้ทัน แล้วทำไมในบ้านถึงมีคนเยอะขนาดนี้ ใครเป็นคนเรียกมา ซูอิงเป็นคนไปเรียก เรียกพี่น้องผมมาหลายคน ให้ช่วยกันพาแม่ออกมาจากห้องเก็บของ ปู่ของผมก็พยักหน้าและก็เดินจะเข้าไปห้องเก็บของ จากนั้นพระอาจารย์เขาก็เอาถุงอะไรบางอย่างสองอันยื่นให้ย่าผม ตอนย่าของฉันยังงง ทำแบบนี้ผีมงเมาก็จะไม่สามารถสิงคนอื่นได้อีก จำไว้เลยนะ คนในลานบ้านตอนนี้ไม่มีใครเชื่อได้ทั้งนั้น เมื่อกี้ผมดูแล้วแม่ของนายไม่เหมือนผีมงเมาเลย คืนนี้จะใช้แม่ของนายล่อผีมงเมาตัวจริงออกมา ปู่พาทวดออกมาจากห้องเก็บของหิน ทวดนั่งกองอยู่กับพื้นสีหน้ามึนงง เหมือนโดนกระทบกระเทือนจิตใจหนักมาก จู่ๆก็มีเสียงเด็กร้องไห้ดังมาจากเรือนตะวันตก ยาก็รีบอุ้มจิ๋วเป่าออกมาจากเรือนตะวันตก จิ๋วเป่าซบอยู่ในอกยา ตาจ้องเต้าซื่อเฉินเขม็งไม่ละสายตา ย่าเอียงตัวเข้าไปใกล้เต้าซื่อเฉินแล้วถามเบาๆว่า ยังมีถุงมงคลเหลืออีกไหม ถุงมงคลหายากไม่มีเหลือไว้เปล่าหรอก พูดยังไม่ทันจบลุงสามกับคนอื่นหวุนก็กลับมาแล้ว ในมือหอบกิ่งท้อมาเต็มสองมือ เต้าซื่อเฉินใช้กิ่งท่อสารเป็นตะกร้าหวายใบใหญ่ แล้วสับทวดของผมนั่งลงไปในตะกร้านั้น เอาพีมงเมาไปแขวนบนต้นไหวสามวันสามคืน ยังไงก็ต้องตายแน่ ทุกคนช่วยกันยกทวดขึ้นแขวนบนต้นไม้ ทวดนั่งอยู่ในตะกร้าหวายร้องไห้อย่างหมดหนทาง อยากพูดอะไรแต่กลับไม่มีเสียงออกมาสักคำ เต้าซือเซินวิธีนี้ใช้ได้แน่นะ สบายใจได้อีกสามวัน ผีมงเมาต้องตายแน่นอน ไปต้มไข่ไก่มาสักหน่อยให้ทุกคนช่วยกันปอก ตกค่ำย่าของผมนำไข่ต้มหยกถาดมาวางบนโต๊ะ ทุกคนในบ้านเห็นไข่ไก่ก็พากันตกใจ แต่ไม่มีใครเอ่ยอะไรออกมา รีบกินตอนยังร้อนนอนเถอะ ตอนย่าพูดประโยคนี้สายตาของย่ามองสำรวจทุกคนที่นั่งอยู่บนโต๊ะ ทุกคนหยิบไข่ขึ้นมาเริ่มปอกทีละคน มีเพียงจิวเป๋าคนเดียวที่ไม่ได้ถือไข่ เพราะนิ้วมือของเขาไม่มีเหลือแล้ว ย่าหยิบไข่ที่ปอกเสร็จแล้วใส่ชามให้จิวเป๋า จิวเป๋ากินไข่ให้ร้อนนนะลูก จิวเป๋ามองลงไปในชามอึ้งไปครู่หนึ่ง ให้ผมกินอะไรเหรอ ทันใดนั้นทุกคนที่โต๊ะก็หันไปมองจิวเป๋าพร้อมๆกัน ก็กินของที่อยู่ในชามนั่นแหละ ผมไม่อยากกินไข่ ตอนเหลียนเป๋าพูดประโยคนี้เขาตั้งใจมองชามของตัวเองต่ำๆ แต่ในชามของเขากลับไม่มีไข่อยู่เลย เมื่อกี้ย่าเพิ่งหยิบไข่จากชามของเขาไปแล้วด้วยซ้ำ ย่าเงยหน้ามองเต้าซือเฉิน เต้าซือเฉินก็ส่งสายตาให้ย่าอย่าเพิ่งพูดอะไร ทุกคนมองผมทำไมล่ะ หรือคิดว่าผมเป็นผีมงเมากันแน่ ไม่หรอก ผีมงเมาถูกจับตัวไปแล้ว จิ๋วเป่าดีใจขึ้นทันที แต่ในดวงตากลับมีแววประหลาดวาบขึ้นมา เขาลุกขึ้นแล้ววิ่งพรวดออกจากบ้านไป ผีมงเมาอยู่ในตัวจิ๋วเป่านั่นแหละ คืนนี้เราจะจับมันให้ได้ งั้นรีบปล่อยแม่ผมลงมาก่อนสิ ลมบนต้นไม้มันแรงมากเลยนะ ยังปล่อยลงมาไม่ได้ รอให้ถึงคืนนี้ก่อน ผีมงเมาต้องมาปรากฏตัวใต้ต้นไม้นั่นแน่ รอให้มันเงยหน้าขึ้นมอง ตอนนั้นพวกนายค่อยอ้อมไปข้างหลังมัน ใช้เชือกมัดมันให้แน่น ผมจะใช้ยันกำจัดมันเอง ผมกลับไปเอายันก่อน ก่อนถึงเที่ยงคืนผมจะกลับมาแน่นอน เต้าซื่อเฉินพูดจบก็จากไป คนอื่นๆก็แยกย้ายกันเข้าห้อง ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดกับบ้านเราด้วยนะ สวยจ้าจริงๆเลย เอาผ้าห่มไปคลุมแม่บนต้นไม้หน่อย ปู่พูดจบ ผมก็เห็นลุงสามยกผ้าห่มออกไปที่ลาน ผมปีนขึ้นไปที่ขอบหน้าต่างมองออกไปข้างนอก เห็นเงาดำเงาหนึ่งเดินตามหลังลุงสามไปด้วย เงาดำนั่นยังเดินตามลุงสามเข้าไปในห้องด้วย ผมขยี้ตาดูอีกครั้ง ทั้งลุงสามและเงาดำนั่นก็หายไปแล้ว ไม่นานก็ถึงเที่ยงคืน แต่เต้าซื่อเฉินก็ยังไม่กลับมา ย่าของผมร้อนใจจนแทบทนไม่ไหว ทำไมเต้าซื่อเฉินยังไม่มาอีกล่ะ หรือว่าเกิดเรื่องไม่ดีกับเขาแล้ว อย่าพูดยังไม่ทันขาดคำ เราก็เห็นลุงสาม วิ่งมาพร้อมพร้อมกับร้องตะโกนลั่น ผีมงเมา กินคนแล้ว รีบมาจับผีมงเมาเร็วเข้า เปิดประตูให้ผมเร็ว ลุงสามเคาะประตูอยู่นอกบ้านไม่หยุด แต่ปูกลับไม่ยอมเปิดประตูให้ ยื่นถามผ่านประตูว่า เหล่าซันนายเห็นหน้าตาผีมงเมาชัดไหม มันคือจิ๋วเป่า จิ๋วเป่า มันคือผีมงเมา มันกินคนในห้องหมดเลย ปู่ขมวดคิ้วแน่น มองลอดผ่านช่องประตู ผมเองก็เห็นเงาของลุงสามขยับอยู่บนพื้น ไม่ดีแล้ว เหล่าซานกำลังโกหก ผีมงเมา ผมเองก็เห็นมากับตา มันเป็นแค่เงาดำเท่านั้น มันสิงร่างใครได้ คนที่โดนสิงก็จะกลายเป็นผีมงเมา พูดจบปู่ก็ร้องบอกออกไปว่า เหล่าซานหนีไปให้ไกลเลย ประตูบ้านเปิดไม่ได้แล้ว เหล่าซานนั่นแหละคือผีมงเมา ใช่แล้ว เหล่าซานจะเข้ามากินเนื้อพวกเราทั้งบ้าน เสียงเคาะประตูด้านนอกดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ เสียงลุงสามก็ยิ่งดังขึ้นอย่างน่ากลัว เปิดประตูเปิดประตูให้ฉันสิทาไม่ยอมเปิดฉันจะกินเนื้อพวกแกหมดทั้งบ้านเลย พี่คะพวกเราจะทำยังไงต่อกันดีมันจะเข้ามาในบ้านได้แล้ว ปีนขึ้นไปบนคานบ้านซะ แล้วปีนออกไปทางหลังคา ผมกับย่าเหยียบเก้าอี้ขึ้นไป ใช้แรงมากกว่าจะปีนขึ้นไปบนหลังคาได้ ทันใดนั้นประตูหลังถูกเตะเปิดออก ลุงสามเดินเข้าบ้านด้วยสีหน้าอำมหิต พอดีเห็นปู่กำลังปีนขึ้นหลังคาอยู่เหมือนกัน เขารีบวิ่งออกไปที่ลานหยิบบันไดขึ้นมา พวกเอ็งลงมานี่เดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นข้าจะปีนขึ้นไปกินพวกเอ็งบนหลังคาเอง ถ้าแน่จริงก็ปีนขึ้นมาสิ ไม่มีบันไดหรอกนะ จะลองดูก็เชิญปีนมาเลย ปู่พูดจบ ย่าก็ตบหัวปู่อย่างแรงทีหนึ่ง ตา เอ้ย ตาโง่จริงๆ ตาไปเตือนมันทำไมกันล่ะ ลุงสามยิ้มแปลกแปลกขึ้นมา แล้วหิ้วบันไดออกมาจากห้องเก็บของ ลุงสามตั้งบันไดพิงหลังคา ใช้มือเท้าปีนขึ้นมาช้าๆ อีกนิดเดียวก็จะขึ้นมาถึงขอบหลังคาแล้ว ปูของผมเลยผลักบันไดลงไป ทั้งตัวลุงสามล้มคว่ำลงกับพื้นอย่างแรง ลุงสามเหมือนไม่รู้สึกเจ็บเลย ตั้งบันไดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แล้วปีนขึ้นไปอีก พอเกือบถึงขอบหลังคาอีกครั้ง ปู่ก็ผลักบันไดลงไปอีก ทำอยู่หลายรอบเช่นนี้ ที่สุดลุงสามก็ล้มแน่นิ่งอยู่บนพื้น ผีมูเมาตกลงมาตายแล้วหรือยัง อย่าถามมากนัก รอให้เช้าก่อนค่อยดูอีกที เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเราหลายคนปีนลงมาจากหลังคา แล้วก็ช่วยกันปล่อยทวดลงมาจากต้นไม้ ลุงสามตายแล้ว ตายเพราะตกจากบันได จิ๋วเป่าที่เรือนตะวันตกก็สิ้นลมหายใจแล้ว ส่วนทั้งครอบครัวของลุงสองเหลือแค่เสื้อผ้าเปื้อนเลือด ทุกคนถูกผีโมเมากินจนหมดแล้ว แบบนี้แล้วเราต้องรีบย้ายออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด พวกเรากำลังจะเก็บข้าวของย้ายบ้าน เต้าซื่อเฉินก็เดินเข้ามาอย่างรีบร้อน เต้าซื่อเฉินทำไมเพิ่งมาถึงตอนนี้ล่ะ เมื่อคืนผมโดนผีโมเมาขังเอาไว้ ดิ้นยังไงก็ออกมาไม่ได้เลย แล้วผีโมเมาตอนนี้อยู่ไหน ผีโมเมาตายแล้ว ทั้งบ้านผมกำลังจะย้ายหนีอยู่พอดี ของที่ท่านให้ผมเมื่อวาน ผมเอามาคืนให้ ของที่ผมให้ไปน่ะเหรอ ของอะไรล่ะ ก็ถุงมงคลนั่นไง ท่านลืมไปแล้วเหรอ ก็แค่ถุงผ้าธรรมดาดาใบหนึ่ง ไม่ต้องคืนหรอก สีหน้ายากของผมเปลี่ยนไปทันที เรื่องผมถอยหลังไปข้างหลัง เต้าซือเฉินจ้องมองพวกเราทั้งหมดด้วยสายตาแปลกประหลาด แววตายิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จบกันแล้ว คราวนี้หนีไม่พ้นแล้วล่ะ หลังจากนั้นในหูของผมก็มีแต่เสียงหัวเราะของเต้าซือเฉินดังอยู่ตลอด ฮ่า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  ฮ่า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 